เอาละครับผมโอ้โหนี่มาด่านเหี้ยอะไรครับเนี่ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย โอ้โห กู เฮ้ย โอ้โหไม่ต้องมาโอ้ยเฮ้ยอันนี้กระโดดพุ่งไม่ได้ไม่ต้องค่อยๆกระโดดไป เฮ้ยโอ้เจ้าของ อ๋อ ไปไงวะ ไปไงอ้น เฮ้ยมันไปนู่นแล้วไปได้ไง โคตรเก่งเลยพวกเปรตดิว้ายโอ้ นำไปไอ้หนู โอ้ ขนาดนั้นเลยเหรอไอ้น้อง โอ้ โอ้เอาเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว โอ้ที่มันไปได้ก็คือมันมีไอ้นี่ โอ้มันมีลูกบอลไอ้เปรตเอ้ยฮึบโอ้ยเหี้ยแม่งเอ้ยยากจริงได้ อ้า ไอ้เหี้ย เฮ้ยอันนี้เราเล่นผ่านไม่ได้อันนี้ที่สร้างมาเนี่ยก็คือเคยเล่นผ่านแล้วใช่ไหมเฮ้ยได้แล้วเว้ย ได้แล้วไปดิไปไป ไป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  What? Holy shit! ว้า ว้า กูเลยยอมใจว่ามึงจริง ฮึบฮึบ มือมือ โอ้โอ้โอ้ ได้แล้วได้แล้วได้แล้วเย้ วู้ ฮะ โอ้โห ตายล่วงมานี่เลยเหรอ กูเหลือจะเชื่อเลยเหี้ย โอ้โห กูอยากจะร้องไห้จริง ใครมันเป็นคน ตั้งด่านเทียนี่บอกมาดิไอ้เปรตเอ้ยฮึบฮึบ เออเมื่อวิ่งยา โอ้โอ้ ยา อืม อ่าอ่าอ่า เฮ้ย พี่มันต้องไปทางขวาเหรออ๋อโอ้ พี่เจอละมันต้องสไลด์มันต้องวิ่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 งสวนคนไปทางขวาใช่ป่ะ โอเค โอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้ว เออว้าว กูไม่ยอมด้วย กูไม่ยอมด้วย ไปอ้นไป ไปอ้น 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 ไปดิเหี้ย อ้นไปอ้นอ้นไปอ้นไป เออ เออ สวย โอ้ไป ฝั่งนู้น ได้ มา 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 ไอ้อ้นนี่เหี้ยว้าย อ้าว เหี้ยไม่มีใครผ่านเลยขยันทำมาซะด้วยไป เออ เออ ไปทางนี้แล้วเว้ย เอาบ้าโถ่ยไม่ไปเอาไปโอ้มันมีลูกบอลนะเมื่อกี้โกงจัดเลยว่ะ มีลูกบอลแล้วไงมีลูกบอลแล้วไงโอ้โห หือหือหือยอมใจคนสร้างด่านแล้วมันเล่นยังไงให้ผ่านภายในหกนาทีวะเนี่ยถามจริงเหรอเฮียเอ้ย ฮะ พี่ว่า ไปฝั่งนี้ใช่ไหม ไปฝั่งไหนหนู ไปเด้ เออ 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 โอ้มันมันรู้แล้วโอ้ โอ้มันไปทางนั้นเองโอ้โหรู้แล้วรู้แล้วอ้นดีมากไอ้อ้นแก ทำได้ดี อืม เอออ้าว เออโอ้ยเฮ้ยมึงทำไมไม่ลุกขึ้นวะ เออ เออ เออโอ้ยเหี้ยยันแม่ ไปดิวะ เอ โอ้ เหลือจะเชื่อเลยเปรตเอ้ย เหลือจะเชื่อเลย เฮ้ยเหี้ย โอ้ มันมีดีเลย์ประมาณสองวิได้มั้งเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ยหนึ่งสองเห็นไหมมันจะมี cooldown ของมันอยู่อ่ะเออเออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว ได้แล้วเว้ย เฮ้ย เออ ได้แล้วไปไงอ่ะทีนี้กู ข้างหน้าคือเส้นชัย ย่า ย่า อ้า ว้าว ใหญ่อีกนิดเดียวอีกนิดเดียวไอ้เปรตเอ้ย ไอ้ไอ้เต้นเหรอเต้นเหรอเฮ้ยอีกนิดเดียวอีกนิดเดียวพี่รู้ละพี่รู้ step พี่บอกเลยพี่ชำนาญมาก อืม เออ มึงลุกขึ้นดิไอ้เด็กเหี้ยมึงลุกขึ้นดิมึงลุกดิมึงลุกขึ้นโอ้ มึงไม่ไม่ลุกวะ เออ เออ โอ้ย เอออาจารย์จริงจ้าอาจารย์จริงจ้า อาจารย์จริงจ้าเฮ้ยได้เว้ยเฮีย อาจารย์ทิ้งจ้าอาจารย์ทิ้งจ้าอาจารย์ทิ้งจ้า อาจารย์ทิ้งจ้าอาจารย์ทิ้งจ้า กูใกล้ได้แล้วใกล้ได้แล้ว เอออาจารย์อาจารย์เลย อาจารย์ทิ้งจ้าอาจารย์ทิ้งจ้าเออนี่ไงสบาย จะจ้าทิ้งจ้าจะจ้าทิ้งจ้าเออ สบายสบาย ครับจ้าทิ้งจ้าอาจ้าทิ้งจ้าเออ เออสบายสบายสูตรนี้สบายอาจารย์ทิ้งจ้าอาจารย์ทิ้งจ้า เหี้ย มาแล้วเว้ยไอ้ฟูมันมาอาจารย์ทิ้งจ้าอาจารย์ทิ้งจ้า เฮ้ย เฮ้ยอย่าครับโอ้โหโอเคมันไม่มีตกข้างหลังใช่ไหม ระแวงไว้ก่อนระแวงไว้ก่อน มาไว้ ว้าว เอาเว้ย เอาเว้ย ค่อยๆไป ค่อยๆไป เฮ้ยเฮียอะไรเนี่ยเฮ้ยโอ้โห กูรอดได้อย่างควายขวิด โคตรเก่งว่ะ คนบ้าอะไรมันเก่งอะไรขนาดนี้วะ เฮ้ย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 เฮียอะไรเนี่ย โอ้มันอย่างนี้เลยเหรอโอ้โหพี่คือ กูถามจริง ไอ้เหี้ยพวกมึงเล่นไหม กูถามจริงอะ ข้างหลังกูจะว่าอะไรวะน่ะ เฮ้ยโอเคค่อยๆโอ้โหโอ้โหเฮียอะไรวะน่ะเฮียอะไรวะน่ะแล้วจะไปยังไง มึงกะจะไม่ผ่านเลยจะไปแล้วแต่ดวงละไอ้ฟูเอ้ยมึงแล้วแต่ดวงมึงละอาจารย์ทิงจาโอ้ แล้วแต่ดวงอืมเออไปเอาเฮือเอาเฮือเอออ้า อ้า เฮือ ไปไอ้ฟู เหี้ยไม่น้ำตาไหลเลย ไปเว้ย แอนอาสเกโดอยู่เบโด ฮาวาเว ไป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  เอาวะ ไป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  ไปแล้วครับไป แมน แมน โอเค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 โอ้ย โอ้โหโอ้โห ไปโอ้ย โหปิ๊บหงปิ๊บไปหงปิ๊บเออหงปิ๊บไป โอ้ยเหี้ยตกแมป ไปห้องปิ๊บไป เราจะต้องผ่านให้ได้สักคนก็ยังดี โอ้สู้ไม่ยอมถอย สู้ขาดใจ สู้ไม่ยอมถอยไปห้องปิ๊บเออสวยโอ้ยล่วงแมปไอ้เหี้ย เชี่ยนี่แมปนี่มันของแท้ว่ะแมปนี่มันของแท้นี่ว่ะ วายหลบ วายหลบหลบ ค่อยๆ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 พี่ว่านะเว้ย เกมนี้น่ะมันเล่นกับสมองเรา พี่ว่านะเราไม่ควรที่จะไปตรงนี้เราควรที่จะวิ่งขวาไปอย่างนั้นแหละโอ้ปิ๊บไปอีกนิดเดียวโอ้ปิ๊บอีกนิดเดียวไอ้เหี้ยไปเลยอ้อว้าวเย้ <laughs>